บ่
Official
อินเทอร์เน็ตหรืออะไรยังไง
มันเต็มค่ะบอสเครื่องมันร้อน
โอ้คือมันร้อน
เลยพลาดช็อตเด็ดเลยบัดนี้
ลบออกลบคลิปออกแล้วก็ไปลบใน เดลเลตในขยะออกนะข้อมูลมันเต็ม
ว้ายเดี๋ยวตวนนนนี่กูจะนอนปะเนี่ย
ช่องอะไรนะ
นันนี่ออนทัวร์
นั่นนี่
JO1 Official ค่ะ
โอ้อันนี้
อันนี้ A กตัญญู
ไหนครับนี่ โอ้อ้าว
JO1 Official ครับผม
เราไปคอมเมนต์ตลอดเนี่ย
มาจากสมุท
J A A กตัญญูได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนว่าจากสมุทรปราการบ้านแพงมหาสารคามแค่ปากซอยวะนะ
รปราการ ครับ ใช่ ใช่
ครับผม
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่เที่ยงคืนครับ
มาตั้งแต่เที่ยงคืน
ครับผม
ป้า
มาฮอด6 โมงเช้ามานอนอยู่ปั๊มพีทีก่อน แล้วก็จั่งเข้ามา
คนติดตามเท่าไรแล้ว
ถ่ายเอาโทรศัพท์พ่อถ่ายเลย
1,300 ครับผม
พ่อส่งให้
อันนี้เริ่มจากยุเท่าไหร่
มันมีช่องเก่าอยู่นะครับ
เคยเห็ดไปแล้ว
ครับผม แต่บ่ฮู้แนวทางก็เลยมาเรียนกับบอส
โอ้สุดยอด ถือว่ามาเติมพลัง พี่สอง
ครับ
เท่าไหร่แล้ว
ประมาณ800ครับ
ไป วันนี้พันสบายชิวๆเลยพี่สอง GO1
ใช่ เมื่อวานนี้ เที่ยงคืนลงไปมัน550
โอ้ตื่นขึ้นมา 800
วันนี้ก็ขึ้นมาอีก300กว่า
ท่านประธานจากเมื่อวาน300วันนี้เท่าไหร่
2,400ครับ 2,400 แล้วนะ
ปกติ YouTube ขึ้นยากมากนะกว่าจะได้ 1,000 คนติดตามนะเอาจริงๆวงการทำโซเชียลนี่รู้จักดียากมากที่ได้ 1,000 ปกติจนถึงยอดวิวแล้วบางคนก็จะบริกด Subscribe ให้เด้แต่ว่า มาเรียนโซเชียล กับนุ่มโจครับอันนี้คือรุ่นแรกนะครับนี่ที่ไปสัมผัสเพื่อนไปดักถ่ายอยู่วัดมาแล้วสอหนุ่มทะเบียน
ครับ JO1 Official ครับ
ตอนนี้เขาได้ตามเท่าไหร่
เบิ้งเมื่อกี้ครับบอส200โพแล้วครับมาเปิดได้2 มือครับใหม่ๆบ่เคยเฮ็ดโซเชียล
คือใหม่ๆไม่เคยทำไม่เคย
ครับ
รู้เรียนรู้กับทำอย่างไรสู้ตรงยูทูบทำอย่างไร
ครับ
เมื่อเช้ามีเท่าไหร่
โอ้โห
เมื่อเช้า130ก่อนออกบ้าน
130
เดี๋ยวนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ลงช็อตสั้นเมื่อกี้ที่คุยกับบอส
เย็นนี้แหละ มีช็อตเด็ดเพียบ
เนี่ยเพราะว่า
มื้อนี้ว่าสิเอาจนสุดๆแล้วครับ
เมื่อนี้ต้อง
ลางานมาลาพักผ่อน3 มื้อ
ให้ ได้เลยมันอีหลามาดักถ่ายอีหลาพร้อมเนาะอันนี้นี่
ครับผม
เนี่ยเห็นบ่
คุณละเพิ่นแล้วเวียกเพิ่นคุณละ
เอาอันนี้แบบไหนครับนี่คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ใช่แล้วครับคุณแม่นี่
อยู่ชลบุรีค่ะแต่ที่จริงบ้านก็อยู่โกสุมแล้วค่ะ
อยู่ชลบุรี เอ้าแล้วบ้านปัจจุบันนี่อยู่โกสุมบ่นี่
โอ้ย
แม่นี่เห็นบ่
บ้าน
ถือกล้องมาอย่างดีถือกล้องมาตั้งแต่หนุ่มโจมาลืมกด
ไปหนาเจ้าของบ่
ไม่ว่ากันเลยนี่คือครั้งแรกเห็นไหมอันนี้คือครั้งแรกนี่คือการถูกต้องนี่ถือว่าเป็นเคล็ดถ้าหนุ่มโจมันเดินไม่เดินมา
ไม่ได้เลย
ไม่รู้
ไม่ได้อะไรเลย
และไม่มีใครเก่ง ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เริ่มต้น ขจัดความอายออกไปแล้ว
ค่ะ
มีความเชื่อมั่นตัวเองมาแล้ว ต่อไปก็คือเห็นไหมก่อนถ่ายทุกครั้งต้อง
เช็ดหน้ากล้อง
เช็ดหน้ากล้อง
ถูกต้องก่อนถ่ายทุกครั้งต้องเช็ดหน้ากล้องนี่ขนาดนุ่มโจก็ต้องเช็ดตลอดเหมือนกัน ถึงจะโทรศัพท์ยี่ห้อไหนอะไรก็ช่าง เพื่อทางด้านคนอะไรว่าอีหยอแล้วที่เขาถ่ายไปเหมือนมืดมั่วๆฉะนั้นนี่
ค่ะ
เป็นคนโกสมบ่ครับคุณแม่
คนโกสุมค่ะ แต่ไปอยู่ชลบุรีค่ะ
เดี๋ยวนี่ถ้าถ่ายประมาณนี้เดี๋ยวผมจะบอกนี่มือจับประมาณนี้มันจะได้นิ่งนี่เนี่ย
เป็นภาคสนามไปพร้อมนะครับสำหรับมือใหม่
แต่เรียนตั้งแต่เอาสมมติเนาะสมมติถ้าเป็นอย่างนี้ คนเมืองอยู่บ้านกับจังสีคือกันเนี่ย เขาจะดูไม่นาน
ค่ะ
คือสมมติว่าสองมือสวัสดีจ้าครับดีใจแล้วจ้าเอ้าคุณแม่ค่อยผ่านค่อยแพนกล้องไปค่อยแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับค่อยแพนกล้องไปนี่เห็นไหมแม่มันจะนิ่งๆมันจะต่างกันกับเมื่อกี้แม่ตื่นเต้นเฉยๆหรอกนี่เมื่อกี้แม่ทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วคนดูก็จะเป็นอย่างนี้เขาติเวียนหัวเขาดีหักเลย ทั้งเมืองทั้งหักก็จะไปอยู่ออกไปฉะนั้นคือมือนิ่งๆค่อยแพนไป เนี่ยนุ่มโจสอนให้กับมือเลยหัวข้อบอสโจสอนให้กับมือ นี่วิธีการถ่ายตอนนี้ชื่อช่องอะไรนะครับ
แสงจันทร์ JO1 Official ค่ะ
นี่แสงจันทร์ นะครับแสงจันทร์
มาจากชลบุรีค่ะ
มาจากชลบุรี
ขี่รถตู้โดยสารมา
โอ้นี่แหละความ
รถตู้
ฮอดมื้อเช้าอยู่โดม
พยายาม
มาฮอด6 โมงเช้าค่ะ
นานเห็นบ่ปกติทำอาชีพอะไร
ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ บ่มีอาชีพอยู่บ้านเลี้ยงหลาน
เกษียณนี่คือเป็นข้าราชการเป็นไม่ได้ครับเฮ็ดงาน
ทำงานโรงงานค่ะ
โอ้เห็นไหม
ทำงานโรงงาน
นะครับ ถือว่าอีกหนึ่งการที่จะเรียนรู้ตื่นเต้นป่ะครับคุณแม่ครับ
ตื่นเต้นค่ะ
นานสุดยอดไปกดติดตามด้วยนะครับแสงจันทร์ JO1
ค่ะ
Official นะครับตอนนี้โอ้บอก
ทางนั้นให้แล้วทางนั้นให้
นั่น ถ้
ทางนั้นให้แล้ว
ากองอะไรก็สามารถ
ก็ยังไม่พัก
ถาพักแยกกองได้
ถ้าพัก้แล้วไปได้
นะครับเดี๋ยว
น้อง น้องกินข้าวอยู่
รอดูท่านประธานจังหวะเข้านี่ท่านประธานแกรู้ เข้าแล้วเจอใครก็
สงสาร สงสารนนนี่เราให้โทรศัพท์เรียกครูน้อยเลยให้ยืมโทรศัพท์
สัมภาษณ์
อันนี้โทรศัพท์ครูน้อย้ค่ะโทรศัพท์ร้อน
โอ จับครูน้อยนี่เห็นไหมประธานต้องดูแล
คุณน้อยเปิดช่องให้มื้อเช้าค่ะบอส อันนี้มาจากยโสเลยค่ะตื่นตี 4มา
เพิ่งเปิดให้เมื่อเช้าครับ
โอ
ที่ถามในกลุ่มให้ประธานว่าแชร์โลให้แหน่ค่ะ
้
ในที่ถามในกลุ่มน่ะค่ะ
ครับ
มา
มาจากยโส
ค่ะ
เช้านี้เลย
ใช่ค่ะ
ส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้นนนี่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
นันนี่ภาษาไทยค่ะ
นันนี่
นันนี่ออนทัวร์
ภาษาไทย นันนี่ on tour JO1 Official แฟนๆต้อง support ซอยกันเวลาอุ๋งอิงออกเพลงมาเวลาพอจูออกเพลงมาเวลาทีมงานสาวน้อยออกเพลงมานี่แหละครับ98คนนี้แหละที่จะ support หรือคนที่ยืนอยู่ในรอบมุมตัวโจหนุ่มโจนี่แหละครับจะเป็นคน support ส่งพลัง อันนี้คือ JO1 JO2 จะมาวันที่24นี้ที่เดิม รีบลงทะเบียนด้วยครับอย่าพลาดโอกาส โอกาสมันก็เหมือนไอติม ถ้าไม่กินมันจะละลาย เจอครูดีให้เรียน เจอเพื่อนดีให้คบ เจอโอกาสดีๆ ต้องคว้าเอาไว้ โอกาสทองบางครั้งไม่ได้มาอย่างแว่วๆ ต้องคว้าไว้นะครับ นี่เรียนรู้โซเชียลบอสโจแล้วขออนุญาตด้วยนะไปเราได้ปะเนี่ย ไปเราได้ปะเนี่ย
ไปตัว
เออฝากพี่น้องเฮานี่มึงแย่งกัน อันนี้มาดักรอเมียเลยนะครับเนี่ย
ครับใช่
ฝากด้วยสาวน้อยกับซีรีส์ฝากตามมาเอาปังๆนะครับค่อยสบายสบายๆเอาดาวนี่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
1,300เก็บไปทั้งปีแล้วค่ะ
โอ้ตอนนี้ผมผลักดันเบื้องต้นก็คือถึง 1,000ถือว่าผมสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว แล้วนะครับ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวตัวเองบัดนี้ผู้ใดมันหลายก็ทายหลาย มันหน่อยก็ได้หน่อย ถ้ารู้ว่าอีจังไดเปิดสร้างได้เฮ็ดหลายก็ได้หลาย เงินมันลอยอยู่กลางอากาศเป็นขั้วเอาผู้ใดขั้วหลายก็ได้หลายไปกองท้ายเองละไปไปแล้วที่ครับตรงนี้
ขอบคุณค่ะ จบคลิปส่ำนี้ค่ะ
กี่นาที